วิธีแก้นะครับ ตัวนี้นะครับ ให้เรามาเข้าตั้งค่าครับ <coughs> ลงมาล่างสุดครับ ตั้งค่าเพิ่มเติมครับ เลือกนักพัฒนาครับ ถ้าเข้าไม่ได้ให้เรารีสตาร์ทเครื่องนะครับ หลังจากรีสตาร์ทเครื่องมานะครับ ให้เรามาลองเข้าใหม่ดูครับ เข้าตั้งค่าครับ ลงล่างสุดครับ ตั้งค่าเพิ่มเติมครับ ลงมาล่างสุดครับ ตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาครับ ให้เรามาปิดตัวนี้ครับ แก้ไขข้อบกพร่อง USB ครับ แค่นี้เราก็จะสามารถเข้าแอปได้เลยครับ เรียบร้อยครับ ถ้าใครหาตั้งค่าตรงเมื่อกี้ไม่เจอนะครับ วิธีเข้าอีกทางหนึ่งนะครับ ค้นหาครับ เขียนคำว่าแก้ไขครับ แก้ไข นี่ครับ แก้ไขข้อบกพร่องครับ กดเข้ามาแล้วเราก็หาคำว่าแก้ไขข้อบกพร่อง USB ครับ ให้เรากดปิดได้เลยครับ แล้วเราก็มาลองเข้าดูครับ เรียบร้อยครับ สามารถเข้าได้ปกติครับ พอสแกนหน้าเสร็จส่งคืน คนรับฝากกดได้เลยครับ เดี๋ยวที่เหลือเขาจัดการให้ครับ ขอบคุณมากครับ